สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำโปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎานะคะ โปรโมชั่นการสั่งซื้อชุดดับเพลิงจากทางร้านนะคะ สั่งซื้อชุดดับเพลิงหนึ่งชุดนะคะ มีของแถมให้หลายรายการนะคะ มาดูกันนะคะว่าแถมอะไรบ้างนะคะ รายการแรกค่ะ เป็นถุงมือหนังกวางนะคะ แถมไปเลยฟรีๆหนึ่งชิ้นค่ะหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็รายการที่สองเป็นหน้ากากนะคะ หน้ากากตัวนี้นะคะ แถมให้ไปอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ยังไม่พอค่ะ ยังไม่พอ อ่าอีกหนึ่งชิ้นก็คือแว่นตานะคะ แว่นตากันลมนะคะ กันลมกันสะเก็ดนะคะอ่าและรายอีกหนึ่งรายการรายการสุดท้ายค่ะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าใบใหญ่ค่ะสำหรับใส่ชุดดับเพลิงนะคะ สอบถามข้อมูลราคาหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ใต้โพสต์นะคะ หรือไม่ก็ติดต่อทางแอดมินนะคะ เพราะว่าบ้านนี้ยังไม่มีตะกร้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สนใจสินค้าสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย